วันนี้เป็นช่างไฟนะคะ วันนี้ ซื้อหลอดไฟมาเมื่อวาน แต่ก่อนใช้ตัวนี้ เวลาเดินมามันก็ติดใช่ไหม เขาเรียกไฟอะไรนะ โอ้ <laughs> เดินมาคนเดินมามันก็ติด ติดแล้วมันก็ดับ ไปไปมามามันติดแล้วมันไม่ดับ มันติดแล้วมันไม่ดับ เลยปิดสวิตช์ไว้ เนาะ ทีนี้ก็มาต่อขึ้นไปข้างบนนู้น นู่นไปไว้ตรงนู้น พอไปอยู่ตรงนู้นก็ ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ ไม่ติด ทีนี้พอมันไม่ติด ก็ขี้เกียจขึ้นไปดูเนาะ มันสูง มันต้องเอาบันไดตัวนั้นมา แล้วมันหนักเนาะ เนาะ มันสูง ยายก็เลยตัดปัญหา ไปซื้อโคมไฟมาใหม่ หลอดไฟมาใหม่ ยายไปขึ้นไปตัดสายเมื่อกี้ ตัดสายข้างบนมานี่ ตัดมา เดี๋ยวยายกำลังจะทำนี่ ก็เลยถ่ายคลิปดีกว่า นี่ ยายจะมาห้อยไว้ตรงนี้ เป็นช่างเองนะคะ วันนี้เป็นช่างเอง ก็จะเที่ยงแล้ว ซักผ้าได้ไปแล้วสองเครื่อง กำลังหุงข้าว ไม่ต้องทำกับข้าววันนี้กิน กับข้าว เก่า กระดูกหมูที่ทำเมื่อคืน ให้พี่เหมิน เดี๋ยวเราว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินอะไรร้อนๆ รื้อตู้ <laughs> รื้อตู้ด้วยวันนี้ ตู้เสื้อผ้า แล้วของเก่าๆ ทิ้งให้หมด ลองดูก่อน ลองดูก่อน วันนั้นที่ยายไปอพยพไปเนี่ย หลอดไฟที่บ้านที่ยายไปอยู่เขาเสีย เขาไปซื้อแบบนี้มา มันสว่างดี ยายก็เลย ไปเอามาเขา มา เสียบดูก่อนนะคะ ไม่รู้อันนี้มันเสียเปล่าเนี่ย มันเก่าเก่านี่ ได้แล้ว ไม่ค่อยสว่างเลยอะ มันติดหรือเปล่าวะ มันไม่ติดนะ แสดงว่านี่มันเสีย ข้างบนมันไม่เป็นไรหรอมั้งนี่แสดงว่านี่มันเสีย เนี่ย มันสนิมขึ้นเลย น่าเสียดายเด้ น่าเสียดายเด้ไปตัดออก เดี๋ยวไปหาตัวนี้มาใส่ใหม่ก่อน เนี่ย ดูดิ สนิมมันขึ้นเต็มเลย แสดงว่าตัวนี้มันเสีย ไปหาปลั๊ก ไปหาปลั๊กใส่โอ้เสียดาย เดี๋ยวไปหาเอามาสองอันเลย เอามาสองอันเลย เสียบดูอันบนด้วย แล้วขูดขูด ไม่เอาดีกว่า แค่ไม่กี่บาทเองก็ เนี่ยเราเสียบดู มันติดหรือเปล่าวะ มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวไปหาไอ้นี่มาใส่ใหม่ก่อน ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ไปหาเจออยู่ใน <laughs> ตู้ ดูก่อนนะ ใช้ได้เปล่าไม่รู้ โอ้จะไปตัดทำไมนี่ ตัดทิ้งซะเลยเฮ้ยโง่จริงๆ นี่ เฮ้ย อะไรที่มันไม่ ทิ้งไป อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไปโง่ทำไม ไม่ค่อยชอบเลยอันนี้ แต่ว่าพอดีมันมีอยู่แล้ว คนนะ ผลสุดท้ายไปได้มาให้นี่มา อันนั้นมันประกอบยาก ทิ้งเลย ไม่เอาละ มันต้องถอดตัวนี้ออกมานี่ มันนานแล้วมันแข็ง มาดูสิ เป็นยังไง หิวข้าวแล้วเนี่ยนี่ เอาไว้ในนี้มันเป็นอะไรไหม เสียบชุด เดี๋ยวได้ไปตัดต่อข้างบนอีกแล้ว คิดว่าไอ้ข้างบนเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้เสีย เพราะว่ายายตัดเอาตัวข้างบนนี่แหละมา มันไม่ติด นี่เสร็จแล้ว